สบายดีพี่น้อง วันนี้พาน้องน้ำมาเล่นบ้านเพื่อนนะคะ อลิสา
อันนี้หมา
สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะเลยพาเพื่อนมาเล่นบ้านเพื่อนเพื่อน หลายวันแล้วจะว่าให้พามาเนาะ
ใครหัวเราะไม่รู้
หัวเราะอะไร อื้อหือ เออ ไอ้ยน ยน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  ไงฝรั่งเยอะแยะเลยทำไมต้องซื้อด้วยล่ะ ฝรั่งเน่าเหรอ อ้าวเพื่อนนะครับ <coughs> เน่าไม่เน่าไม่รู้ เฮียนห้องเดียวกันพี่น้องเอ้ยสาวเทนกะ กับเอื้อยน้องน้ำกับน้อง ห้องเดียวกัน บ้านสะเดาเนาะทุกคนก็สิเป็นโรงโม่เนาะพี่น้องจ้า โรงโม่หิน อี <laughs> ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวต่อพี่น้องไอ้บ้านนี้มันเล่นเมื่อยแล้ว เด็กๆซื้อก๋วยเตี๋ยวไปกินอยู่บ้านพุ่นแหละ ว่าก๋วยเตี๋ยวแซ่บก๋วยเตี๋ยวนัวที่ถนนดำว่าซั่น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกเพิ่นว่า โอ้ เด็กๆอย่าดื้อนะครับ กู้ใครกู้มันแม่ค้า เยี่ยมไหม เยี่ยมค่ะ ดันโดนจะออกมากินก๋วยเตี๋ยวข้างนอกเถอะหนึ่งเนาะระวังเหี่ยเด้อลูก หมูสามสิบเนื้อสี่สิบจ้ามีมะระด้วย ซื้อฝากพ่อน้องเท่นก่อน น้องน้ำสั่งเส้นอะไรนะ
เหมือนพี่เทน
ฟิล์มสั่งเส้นอะไร
เส้นหมี่
เส้นหมี่
เอ๊ะลืมลืม
หัวละพามันหอมหรอ กินหัวละพาก่อนหิวเหรอ หยุดวันอาทิตย์นะจ๊ะ ถนนสายสุรินทร์ปราสาทที่เก่าพี่น้องเลย
เอา สามสิบ
อันนั้นก็จะเป็นตากข้าวเนาะ ผักสดเครื่องน้ำดื่มบริการตัวเองได้เลยค่ะ อืมอืมอืม แล้วจ้าท่านผู้ชมเบิ่ง
แม่ดูตะเกียบยาวมาก
แม่แม่ขอดูหน่อย อู้พี่ตาเสียบพี่น้องถั่วละสามสิบ สามสิบนะคะเทนกินหมดไหมอะ เป่าด้วย น้ำรอก่อน ตะเขียบตะเขียบใหญ่กว่าคนด้วย เอาเอง ยายเป็นว่าอร่อยพี่น้องซิมก่อน
มันใส่ร่วมพุ่งเลย
อย่าใส่เยอะลูกน้ำส้มนะมันจะเปรี้ยวได้ เผ็ดนะพี่เทนถ้าใส่เยอะพริกน่ะ ใส่นิดเดียวพอลูก กินมะละไหมล่ะ หวานเป็นลมขมเป็นยา อืม อ่ายายเสิร์ฟ เอาเครื่องปรุงเสิร์ฟมาหาน้องน้ำไหมลูก แซ่บจริงบ่
เอาไปไหน
ไม่ใช่เรื่อง
มาแม่แม่จะปรุงให้มา ต้องชิมดูก่อน
ผมใส่พริกนิดเดียว
อ่า
หกคน
นี่ก็ไม่ได้เอาร่มมาด้วยนะ
มา
ไง ไม่ค่อยเยอะ
เทนย่ามาเข้าตรงนี้
ใส่พริกนิดหนึ่งไหม
ใส่ยิว
ใส่แล้วบอก คนคน อืม
ทำไมลูกฉันไม่มีเลย
ฉันจับเปรี้ยวเออเออเฮ้ยหายดู
ทำไมมีลูกชิ้น
เออ
<laughs> พายทำไมหนูพายทำไมอยู่เหมือนเดิมมาลูกรอน้องน้ำบอก พายอร่อยไหม ฮะ <laughs> อืม
อะไร นี่เรียนมอะไรล่ะ
หยิบกินลูก เด็กเด็ก เทนกับน้องเทนกับฟิล์มใครจะหมดก่อนกันนะ
นิ่ม
แข่งกันเลยใครจะหมดก่อนกัน
ไม่อยากกินไม่เยอะ ถ้าไม่ของ
<laughs> พายจังใส่ไม่มีแขวแหวนะมั้งเลย
อืม
แขวหล่อนมาแล้ว
อืม
น้องน้ำเป่าแล้วเหรอ
ไป ไปไม่ใช่แค่รู้ที่เนี่ย จะมี
หมารีบกินไป
ไปเร็วๆฝนมันจะโอ้ยแรงแต่ใหญ่
เออไม่ได้เอาร่มด้วย นี่บอกของนั่น
ค่ะ
ถ้าอยากกินนี่ก็ไปอุ่นน้ำซุปมี
ไม่อุ่นแล้วมาถึงบ้านก็กินเลย
อืม
น้องน้ำกินดีๆลูก
ไม่เหนียว
เออ
สั่งกี่ถุง
สองให้นกถุงหนึ่งหนูถุงหนึ่ง
แล้ว
น้องน้ำกับน้องเอ่อกาแฟใครจะหมดเหมือนกันวะ
ใครอ่ะ มีคำว่าสบายด้วย เดี๋ยวก่อน
ไอพี่มาเอาร่มไปเล่นเมื่อกี้ถ้ามันไม่ได้เอาไปวางตรงนั้นก็เออมาก็ได้ถือมา
อืม
มั่ว
ฝนลงเม็ดแล้ว
เดี๋ยวลุงชีกันนี่ไม่ได้
เก้าช้อนนี่ลูก ช้อนดึงตัว
โอ้ก็อิงก็ไม่ต้องนี่หรอกอิงก็กินทั้งใหญ่เนาะเร็ว
อืมกินทั้งใหญ่แล้วลูก เออ ไปพิมพ์ มาเร็ว กินไปหมดห่อกลับบ้านเด้อ
ไอพี่มันหมดอยู่แล้วไอพี่มัน พี่มันชอบ
<laughs>
ไอพี่มันชอบก๋วยเตี๋ยว
เทนหมดไหม น้ำกับไฟเออพายนั่นแหละจะไม่หมดเบิ่งไปแล้วเนี่ย ผักนะกินด้วยไม่ใช่ว่าจะเคี่ยวออกเนาะ
ที่จริงมันเป็นหน้าหนาวนะฝนตกหน้าหนาว
อืม
แต่มันแค่
อืมเป่าด้วยลูกเป่าด้วย
เขาไม่ได้สั่งที่อยาก
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอ่า
ไม่ได้ชอบเลยนะ เราต้องมีอ่ะ
เป่าด้วยมันถ้ามันร้อนอ่ะ
อืม
ถั่วงอกกินด้วย
อืม
กินผักจะได้แข็งแรง
ใคร ใครไม่กินผัก
เออเมื่อวานเหนื่อยหนูกินถั่วหนูกินถั่วงอกก่อนค่อยกินเส้น
กินน้ำกันแหละ
โอ้ย กินผักแล้วมันสั่น ค่ะ เด็ก
ห่านเปิดใหม่พี่น้องจ้าเขาเจ้าห้างก็เปิดใหม่เนาะเลยมาลองแซมเปียน สั่งกลับบ้านสองห่อจ้า ฝากพ่อน้องเทนนำ โอ้พี่เทนอร่อยเหาะเลย
แต่มันก็เริ่มดี
โย เอาสองคนก็จะหมดก่อนกัน แต่ถ้วยนี้รู้สึกว่าจะเหมือนเดิม
ก็ดูได้ก็
ทำไมน้องน้ำทำไมน้องน้ำไม่ลูกชิ้นหนูไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ลูกชิ้นเลย
ไม่ได้ลูกชิ้น ห่วย ไม่ค่าลืมบ่
จะได้สองลูก
กินจะสิเบิดไปน้องลืมลูกชิ้นมาซ้ำ
ลืมลูกชิ้นช่วยเด็ก
โนเอามาคืนเลยพี่น้องเพิ่นแถมแล้ว แม่เด็กๆ คนนี้ต้องแบ่งให้พี่สาวด้วยยังไม่หมดนะคะ โอ้พี่เทน กินคำทาสวดบ่ <laughs> พี่เทน พี่เทนกินคำทาสวดบ่ น้องน้ำจะหมดไหมลูก สามสิบบาทเยอะแยะมากมายเลย นี่ สามสิบบาท สี่สิบห้าสิบ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้าฝนหยุดแล้วก็สิได้ไปบ้านแล้วบัดนี้โพดโพฝนตกดี มาทางจนเปียก